สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศกรี
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามเจาะประเด็น Special ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ที่มีข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นรายวันและหนึ่งในนั้นเป็นอุบัติเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวรายหนึ่งขณะขี่จักรยานยนต์มาที่ย่านถนนชิดลมแล้วก็ปรากฏว่าเกิดพายุฝนพัดเอาต้นไม้ข้างทางขนาดใหญ่หักโค่นลงมาดึงรั้งสายไฟและทำให้เสาส่งสัญญาณหักโค่นลงมาทับร่างจนเสียชีวิตคาที่อย่างไม่ทันตั้งตัวทั้งที่ผู้เสียชีวิตเองก็สวมใส่หมวกกันน็อกป้องกันมาแล้วนะคะเหตุการณ์นี้กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าเป็นภัยใกล้ตัวของคนกรุงเทพมหานครที่มักจะพบเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ทั่วในหลายพื้นที่ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ยิ่งอันตรายนะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเปิดใจคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันและรถของเขาก็ถูกทับด้วยแต่เจ้าตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดรวมถึงวันนี้เราจะไปสแกนพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงรวมถึงนโยบายที่ล่าสุดรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งการแล้วนะคะให้มีการตรวจสอบเร่งแก้ปัญหาป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเราย้อนกลับไปดูภาพนาทีชีวิตที่เป็นคลิปแชร์สนั่นกันอยู่ในสังคมออนไลน์เผยให้เห็นเหตุการณ์ขณะที่มีหญิงสาวขี่จักรยานยนต์มานะคะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแล้วจู่ๆต้นไทรก็ล้มลงมากิ่งไม้ไปเกี่ยวกับสายไฟและเสาส่งสัญญาณจนล้มลงเป็นแนวยาวขณะที่เสาต้นสุดท้ายได้ล้มทับจักรยานยนต์คันหนึ่งซึ่งขี่มาจังหวะนี้พอดีค่ะผู้ขับขี่ชะตาขาดถูกเสาทับศีรษะและลำคอจนเสียชีวิตคาที่สร้างความตกใจและแปลกใจเพราะวันดังกล่าวนั้นไม่มีฝนตกลงมาทีมข่าวเจาะประเด็น Special ลงพื้นที่ยังจุดเกิดเหตุอีกครั้งพบกับนายบุญศรีแหวนแก้ววินจักรยานยนต์รับจ้างหนึ่งในผู้เสียหายที่รถถูกทับในวันนั้นโดยเล่าย้อนค่ะว่าตนรับส่งผู้โดยสารย่านนี้มาเกือบ 20 ปีทุกวันจะจอดรถตรงจุดนี้ใกล้กับต้นไทรวันเกิดเหตุไม่อยากจะออกมาทำงานเพราะเป็นวันเสาร์แต่ก็ห่วงเรื่องขาดรายได้จึงขี่รถมาจอดที่วินไม่นานก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มจึงรีบหันไปดูค่ะก็เห็นทั้งคนและรถจักรยานยนต์ถูกต้นไทรและเสาสัญญาณทับเสียหายยับเยินโดยผู้ขับขี่รายหนึ่งเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นที่บอกมันต้องมี ต้นไม้จะโค่นนะไม่มีนะครับมันอยู่นิ่งๆเลยนะลมก็ไม่มีครับวันนั้น
อืมแล้วมันโค่นลงมายังไง
โค่นแงะมาเสียงดังแบบคล้ายๆกับรากแก้วมันดังอึกอย่างเงี้ยแงะมาอะไรมันก็ลงเลยยึกๆมันก็ดึงสายไฟลงเลย
อืม
บึ้มบึ้มบึ้มยี่ผมก็หุ้ยตายแล้วคือมันเราเห็นแล้วว่าทับรถเราแน่นอนชัวร์ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะโค่นได้ขนาดนี้ไงอย่างเก่งก็มีกิ่งแห้งๆหรือว่าอะไรมันบางทีลมพัดแรงๆก็มีมาบ้างมีหล่นลงมาบ้างอย่างเงี้ยพวกผมก็คอยหลบคอยอะไรอยู่แต่ไม่คิดว่ามันจะแบบถอนรากถอนโคนขนาดนี้ใช่ อุ้ยถ้าอยู่เนี่ยคือแบบถ้าเป็นวันธรรมดานี่ผมว่าผมต้องอยู่ในรถนี่แหละผมก็คงตายคารถเลย
แม่ค้าและวินจักรยานยนต์รับจ้างยังเล่าอีกค่ะว่าไม่คาดคิดต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงซึ่งได้รับการดูแลตัดแต่งกิ่งอยู่เสมออีกทั้งยังมีสายสลิงขึงคอยดึงยึดไว้จะกลับเอาไม่อยู่ล้มโค่นลงมาหลังเกิดเหตุรู้สึกหวาดระแวงแต่ก็ต้องยอมเสี่ยงเพราะต้องทำมาหากินใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่หากจำเป็นต้องตัดต้นไม้ทิ้งจริงๆก็ต้องยอมตากแดดค่ะ
ต้นใหญ่เขาก็ดูแลดีอยู่อะค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะโค่นลงมา ก็ตกใจอยู่ค่ะ ก็ระแวงนะคะ ก็ระแวงว่าถ้าสมมติว่าบางทีมันอาจไม่รู้ว่าต้นไม้มันจะโค่นลงวันไหนอะค่ะ ก็อยากให้เขาดูแลต้นไม้ตัดแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดู ปลอดภัยขึ้นนะคะ
ใช่ยื่นออกไปมากเลย ฮะยื่นออกไปมากเลยจน ลาเนี่ยเวลาเนี่ยแดดออกมาเนี่ยจะปิดแดดให้พวกผมได้อยู่ร่มด้วย ครับก็กลัวครับกลัวว่าเมื่อไหร่จะโค่นให้เนี่ยฮะครับ
ต้นอื่นๆแล้วถ้าเรายังทำมาขายอยู่ตรงเนี้ยเรา
อ่า
จะอยู่ยังไง เรารู้สึกยังไง
ก็ระวังคอยระวังครับ อ่าฮะต้องคอยระวัง ต้องคอยหัดสังเกตด้วยครับครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านวนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นรุกขกรคอยดูแลตรวจสอบต้นไม้ใหญ่เผยว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นพบว่าต้นไทรมีขนาดใหญ่อายุเก่าแก่และมีการแตกรากแขนงออกมาแต่ด้วยพื้นดินบริเวณนี้เป็นปูนซีเมนต์ทำให้รากไม่สามารถแตกแขนงออกไปได้จึงไม่มีตัวช่วยยึดเกาะยิ่งพอฝนตกหนักดินอ่อนนุ่มยิ่งทำให้รากไม่อาจยึดติดกับผิวดินต้นไทรขนาดใหญ่จึงโค่นล้มลงมาค่ะ
เคสที่ชิดลมนะครับมันจริงๆผมว่ามันก็เป็นกรณีสุดวิสัยนะครับเพราะว่าต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ ในกลางกรุงเทพซึ่งด้วยพื้นที่เองเนี่ยต้นไม้เขาถูกจำกัดด้วยบริเวณทีนี้มันแผ่ไปปุ๊บเนี่ยมันเจอฟุตบาทมันก็หยุดไปไม่ได้แล้วฟุตบาทอยู่ใกล้ๆเอง 2-3 เมตรจริงๆรากมันไปเป็น10 เมตรเลยฮะแล้วมันจะช่วยพยุงเหมือนฐานรากทีนี้มันไปได้แป๊บหนึ่งแต่ข้างบนมันไปเรื่อยๆคิดภาพคนตัวใหญ่แต่ขาเล็ก นึกออกไหมฮะพอฝนตกมากๆเข้าพื้นดินอ่อนนุ่มข้างบนน้ำหนักเยอะๆมันก็โค่น
ต้นไม้ที่ผู้คนทั่วไปมักนิยมนำมาปลูกตกแต่งตามหน้าอาคารห้างสรรพสินค้าสำนักงานและคอนโดในกรุงเทพส่วนใหญ่มักเป็นต้นจามจุรีต้นประดู่และต้นนนทรีค่ะซึ่งวิธีการปลูกก็จะขนย้ายไม้ล้อมแล้วนำมาปลูกไว้แม้จะมีไม้มาค้ำยันแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเพราะไม้ล้อมจะไม่มีรากแก้วที่คอยยึดกับพื้นดินจึงมีโอกาสที่จะโค่นล้มลงได้ง่ายโดยแนะนำว่าทางที่ดีควรเลือกพันไม้ที่ไม่สูงใหญ่มากแต่แข็งแรงและให้ร่มเงาอย่างต้นอินทนินต้นตะแบกต้นสะเหลาหรือต้นพิกุลเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ครับในกรณีไม้ล้อมเนี่ยระบบรากจะไม่ค่อยดีเพราะว่าเขาล้อมมาเป็นตุ้มเขาเรียกว่าบอลทีก็คือเป็นกลมๆนะครับระบบรากมันจะไม่ได้มีการเจริญตามธรรมชาติอันนั้นความแข็งแรงจะค่อนข้างต่ำถ้าระบบรากไม่ดีเช่นถ้าเอาค้ำยันออกในกรณีที่บอลมาปลูกเนี่ยถ้าเกิดปัญหาว่าลมแรงพายุเข้าพวกนี้ล้มง่ายมากครับตอนนี้เรากำลังแก้ปัญหาส่วนใหญ่ที่ปลายเหตุคือเรามาตัดมาแต่งอะไรกันเนี่ยมันปลายเหตุละจริงๆเราต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุคือตั้งแต่การเลือกเลยว่าเราจะปลูกอะไรชนิดพันธุ์อะไรที่เหมาะสม
นอกจากภาคเอกชนและชาวบ้านทั่วไปที่นิยมนำต้นไม้ใหญ่มาปรับปรุงตกแต่งสถานที่แล้วนะคะกรุงเทพมหานครเองก็มีการนำไม้ล้อมมาใช้ปรับภูมิทัศน์ทั้งตามถนนหนทางสายต่างๆและสวนสาธารณะด้วยรวมๆแล้วมีต้นไม้ใหญ่ทั่วกรุงเทพมหานครมากถึงกว่า3ล้านต้นเลยทีเดียวค่ะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองก็ออกมายืนยันนะคะว่าจุดเสี่ยงที่มีการนำต้นไม้ใหญ่มาปรับปรุงพื้นที่สองข้างทางก็จะมีพื้นที่แถบชิดลมเพลินจิตสวนลุมส่วนกรุงเทพมหานครอีกฝั่งจุดเสี่ยงจะอยู่บริเวณถนนราชดำเนินค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ก็พบว่าจุดนี้ส่วนใหญ่เป็นต้นคูณผู้คนสัญจรผ่านไปมาแถบนี้จะพยายามไม่ขี่จักรยานยนต์เข้าใกล้ต้นไม้ขนาดใหญ่ริมถนนแต่จะใช้วิธีขี่รถตามหลังรถขนาดใหญ่เช่นรถทัวร์ท่องเที่ยวเพื่ออาศัยกำบังอย่างคุณลุงท่านหนึ่งได้เล่าเหตุระทึกค่ะว่าเคยโดนกิ่งไม้ตกลงมาโดนศีรษะในช่วงที่ฝนตกหนักๆยังเคราะห์ดีที่วันนั้นสวมใส่หมวกกันน็อกจึงรอดอันตรายมาได้แต่ก็เกิดรอยแผลเป็นมาจนถึงขณะนี้และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่ไม่ให้ยื่นออกมาริมถนนค่ะ
เขาต่อยตรงนี้แตกเนี่ย <laughs> เคยโดนมาแล้ว กิ่งไม้เนี่ยตามรถทัวร์หลังทัวร์มันเกี่ยวมาพอหักก็โดนเลย เนี่ยโดนโดนอยู่เนี่ยแผลนี่ เนี่ย ไปหัวเลยโป๊กเข้าไปเนี่ยไอ้พลาสติกเนี่ยมันแทกเข้าไปตรงเนี้ย ใช่มันกระแทกอันตรายถ้าฝนตกนี่ให้จอดถ้าวิ่งแบบโล่งๆเท่าไหร่ถ้าวิ่งอย่างพวกเนี้ยต้นไม้เนี่ยอย่างเห็นไหมเนี่ยกิ่งเนี่ยโอ้โหหล่นมาทีแล้วพี่หนาวเลยล่ะ
มอไซค์นี่กลัวต้นไม้ล้มไหมพี่เวลาฝนตก
ก็มีเสียวๆมั่งอยู่นะครับพี่ ครับเพราะว่ามันสายไฟก็เยอะเนาะมันเวลาลมพัดมาเราก็ไม่แน่ใจนะ ครับ ก็ขี่ทุกวันแต่ว่า มันบางครั้งมันก็น่ากลัวนะแล้วก็
ขณะที่รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเผยว่ากรุงเทพมหานครมีโครงการปรับภูมิทัศน์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อให้ร่มเงาและดูดซับมลภาวะไม้ใหญ่ทั่วกรุงเทพขณะนี้มีอยู่กว่า 3 ล้านต้นในพื้นที่ 50 สำนักงานเขตนะคะล่าสุดสำนักสิ่งแวดล้อมได้ส่งหนังสือเวียนไปยังทุกสำนักงานเขตให้ตรวจสอบต้นไม้ใหญ่ที่อาจจะเป็นจุดเสี่ยงเพื่อลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนโดยจะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนค่ะคือให้บำรุงดูแลรักษาใส่ปุ๋ยต้นไม้ตรวจสอบวัชพืชตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาศัลยกรรมต้นไม้ที่เป็นโรคเชื้อราหากพบต้นไม้ที่มีรากเน่าหรือลำต้นผุกร่อนก็ให้ย้ายต้นไม้นั้นออกไปทันทีและปกติที่นำต้นไม้ล้อมมาปลูกนั้นจะใช้ไม้ค้ำยันไว้ก่อนนานกว่า 5 ปีเพื่อพยุงลำต้นให้แข็งแรงค่ะ
ถ้าต้นไม้นะครับจะมีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าทรงพุ่มเนี่ยนะครับมันแตก กระจายกิ่งก้านสาขาออกไปเนี่ยมากๆเนี่ย ปัญหาคือว่าถ้าเมื่อไหร่ลมแรงๆมาเนี่ยมันจะเป็นการต้านลม โอกาสที่ต้นไม้ล้มเนี่ยนะครับก็จะมีได้เพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีการตัดแต่งแต่การตัดแต่งนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นการตัดแต่งที่เหมาะสม นะครับไม่ใช่ที่เราทราบว่าตัดจนกระทั่งเหลือแต่ตอเหลือแต่โกนอะไรเงี้ยมันคงจะไม่ใช่ต้องตัดแต่งให้มีสภาพที่เหมาะสมของแต่ละพื้นที่นะครับ
อีกปัจจัยก็คือดินในกรุงเทพมหานครค่ะที่มักจะอุ้มน้ำไว้ปริมาณมากจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ใหญ่โค่นล้มผู้ที่นิยมใช้ไม้ล้อมมาปลูกหน้าอาคารหากไม่ดูแลให้ถูกวิธีก็อาจจะเกิดเหตุร้ายเช่นนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมีค่อนข้างยังมีปริมาณมากเพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้วและต้นไม้มีขนาดใหญ่เนี่ยก็ยอมรับว่ามันก็มีอัตราเสี่ยงนะครับ ที่เมื่อไหร่เนี่ยพายุลมแรงหรือพื้นดินเนี่ยเวลาฝนตกมากๆเนี่ยมันอุ้มน้ำเยอะๆเนี่ยต้นไม้ก็อาจจะล้มได้
และล่าสุดนะคะกรุงเทพมหานครได้สั่งการให้สำนักงานเขตทั้ง 50 แห่งเร่งไปสำรวจจุดต่างๆที่มีการปรับภูมิทัศน์ด้วยการใช้ไม้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตามถนนหรือว่าสวนสาธารณะต่างๆเนื่องจากขณะนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วและให้สรุปเรื่องกลับมาภายในวันศุกร์นี้นอกจากนี้ยังสั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตปทุมวันลงพื้นที่ไปพูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปทั้งหมดคือเจาะประเด็น Special ในวันนี้นะคะช่วงนี้กลับไปที่คุณเหมือนฝันและคุณช่อฟ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ อนุวัฒน์จัดให้ค่ะ ตามชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ออกไปหาจับงูสิงตอนกลางคืนค่ะ งานนี้เนี่ยทีมงานต้องออกแรงวิ่งกันจนเหนื่อยเลยนะคะ สักครู่กลับมาติดตามพร้อมกับเพชรหอมสงสัยและ7วัน7อย่างค่ะ